สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์ คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย เปิดไพ่ส่วนตัวรอบเดือนมีนาคมนี้ 2345 แอดไลน์ทักแชทเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้ตอนนี้มาเช็คพลังงานความรัก แล้วก็ ไม่รู้ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกคนในตอนนี้เวลานี้ในเรื่องราวของความรักเรามาดูกัน ขอพลังงานของทุกคนเลยนะคะที่เข้ามารับชม คลิปวิดีโอนี้ เหมือนกับว่า บางอย่างนะคะกำลัง ทำให้คุณเหมือน จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในความรักในเรื่องของการ offer นะคะเป็นความรัก ครั้งใหม่ที่จะเข้ามา ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณในตอนนี้เวลานี้ในเรื่องราวของความรักสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณในเรื่องราวของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอพลังงานให้กับทุกๆคนค่ะ ว้าว Nine of Pentacles ต้อง นี่คือหมายเลข 9 นะคะ เป็นสัญญาณของความมั่นใจ ในตัวตนของคุณ attraction แรงดึงดูดนะคะ ความโสดของคุณ ความมีเสน่ห์ของคุณ จงเห็นคุณค่าในตัวเอง ในตอนนี้เวลานี้มีสติมีสมาธิกับตัวเองเสมอ เพราะนี่คือสัญญาณของ Nine of Pentacles พลังงานของ Earth Sign ที่มีความฉลาด หญิงสาวชายหนุ่มที่ฉลาดเก่ง มีความสามารถฉลาดเฉลียว มั่นใจเชื่อมั่นในตัวเอง มีความพร้อมทั้งคุณวุฒิแล้วก็วัยวุฒินะคะ สัญญาณแรกเลยคือไพ่ต้องการให้คุณรักตัวเอง ดึงดูดตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวตนของตัวเอง เคารพตัวเองให้เกียรติตัวเอง ห้ามเห็นตัวเองไร้ค่า ให้อภัยตัวเอง แม้ว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณจะเจอเรื่องของอะไรก็ตาม เพราะในต่อไปนี้ ความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังได้เจอใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นรักแท้ของคุณ เขาจะเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณ คุณจะเจอความรักความโรแมนติกที่จะเข้ามา offer support คุณ เป็นคนรักคู่รักคู่แท้คู่ชีวิตจริงๆ เพราะฉะนั้นนี่คือสัญญาณแห่งแรงดึงดูด และจงเชื่อมั่นในตัวคุณเอง คุณมีความเซ็กซี่ คุณมีเสน่ห์ คุณสวย คุณมีเอกลักษณ์ ทุกคนมีเอกลักษณ์ ทุกคนมีเสน่ห์ในตัวเอง เพราะฉะนั้น ความที่คุณกำลังเปิดทางเปิดใจให้ค้นหาตามหาความรักนั้น คุณกำลังเจอคนที่ match กับคุณและเหมือนกันกับคุณ มีความสอดคล้องกันเป็นคู่รักคู่แท้จริงๆ และบอกได้เลยค่ะว่าออกมาจากสิ่งที่คุณรู้สึกรอคอยใครคนนั้น ด้วยสเปคด้วยไลฟ์สไตล์ เพราะฉะนั้นจงเป็นตัวของตัวเอง ไม่สูญเสียการเป็นตัวของตัวเอง มีสติมีสมาธิกับตัวเองเสมอ ถ้าคุณกำลังคุยกับใครอยู่ เพราะนี่คือสัญญาณของความโสดยังมีความสุขและความโสดยังมีคุณค่าที่คุณกำลังได้พบเจอกับเขาคนนั้น เพราะเขาคนนั้นคือคนรักของคุณจริงๆ คนรักที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่เคยได้เจอใครแบบนี้มาก่อนนะคะ Ten of Cups เกิดขึ้น สวยงามมากๆไพ่อยากจะบอกอะไรกับความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ว้าว Ace of Wands สะพรั่งเซอร์ไพรส์จงเป็นตัวของตัวเอง เปิดทางและเปิดใจ คุณกำลังได้คลิก spark กับความรักครั้งใหม่ที่คุณตามหา จงปลดปล่อยตัวของตัวคุณเองนะคะ จงเชื่อมโยงพลังงานในตัวตนของคุณ นี่คือสายสัญญาณจากข้างในของคุณ ความเข้าใจ ความเป็นธรรมชาติในตัวตนของคุณทั้งนั้นเลย เรียกได้ว่าบางอย่างในตัวตนของคุณกำลังรู้สึกสัมผัส connection กับใครบางคนที่รอคอยมานานแสนนาน เปิดทางและเปิดใจ แสดงออกความรู้สึกบางอย่างในตัวเอง และเหมือนกับว่าความที่คุณเป็นตัวตนของตัวคุณเอง คุณกำลังได้ถูกรัก ได้ถูกใครบางคนที่เขาทำให้คุณรู้สึกเป็นคนที่วิเศษมากๆ ทีนี้เมื่อคุณตามหาความสุขความสงบของตัวคุณเองต้องสำคัญเพราะว่า The Hermit เกิดขึ้น ความสงบ connection บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณกำลังเข้ามาหาคุณ คนที่คุณดึงดูด คนที่คุณขอ คนที่คุณอธิษฐานกำลังจะเข้ามา จงเชื่อมโยงกับเขาคนนั้น passion แห่งความรักเคมีที่เข้ากันศีลที่เสมอกัน เขาคนนั้นกำลังจะเข้ามาหาคุณ พลังงานแห่งดินไฟ ที่เกิดขึ้นเหมือนมีความต่าง แน่นอนเป็นพลังงานของหยินหยางของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Four of Pentacles เห็นไหมคะ ที่รู้สึกว่าเหมือนกับคุณจะได้ถูกการ offer คุณจะได้ถูกการ support คุณจะได้ถูกเหมือนอะไรบางอย่างที่หวงแหนคุณ เขาจะรักคุณ เขาจะหวงแหนคุณ เขาพร้อมที่จะให้คุณ ให้คุณให้เกียรติคุณ เห็นคุณค่าในตัวตนของคุณ เคารพและให้เกียรติคุณทุกอย่างเลย คุณจะมีความว่าครอบครัว คุณจะมีคำว่าเรา คุณจะมีคำว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอิสรภาพด้วย เช่นกัน สวยงามมาก ๆ ทีนี้ ว้าว Queen of Pentacles คุณมีเสน่ห์มาก คุณมีเสน่ห์ในแบบฉบับเอกลักษณ์ในตัวตนของคุณ คุณค่าในตัวตนของคุณ จงวาดฝัน ความรักความสัมพันธ์ เชื่อมีพลัง แล้วก็ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามค่ะ แล้วก็ความรักเป็นสิ่งที่อ่อนโยน ความรักเป็นสิ่งที่เป็นการให้อภัยตัวเอง รักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง คุณกำลังดึงดูดความรักที่มีคุณค่า เหมือนกับคุณเข้ามาหาคุณ สวยงามมากๆ ห้ามวิ่งตามความรัก ให้ดึงดูดความรัก แต่ออกตามหาความรัก The World นะ สวยงามมากๆเลย การเฉลิมฉลองความรักความสัมพันธ์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การได้พบเจอพบรักนัดเดทกับใครบางคนที่จะนำพาให้คุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายวิถีชีวิต The World แล้วก็ Ten of Pentacles นี่คือสิ่งที่คุณใฝ่ฝันเห็นไหมคะ การ offer support ใครบางคนจะมา offer คุณ support คุณพาคุณไปอยู่ด้วย โยกย้ายที่อยู่ถิ่นฐานที่อาศัย เป็นคำว่าครอบครัว ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ที่สุด คำหนึ่งมันติดอยู่คำหนึ่งนะคะ ที่สุด ที่หาไม่ได้ เปรียบไม่ได้เลยกับคุณค่าของความรักของคนทั้งสองคน แล้วก็ความเชื่อมโยง เพราะฉะนั้นความรักของคุณสะท้อนในเรื่องของคำว่าครอบครัว แล้วก็การให้อภัยครอบครัวด้วยเช่นกัน The World ใครบางคนจะพาคุณไปอยู่ด้วย โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยถิ่นฐาน หรือว่า offer คุณนะคะ มีความสุขสร้างการแต่งงาน คำว่าเรา คำว่าบั้นปลายชีวิต รักแท้ที่กำลังจะเกิดขึ้น ความรักระยะไกล ความรักแบบระยะยาว ความรักแบบ ผู้ใหญ่จริงๆ ไม่ใช่ความรักแบบเด็กๆเล่นๆ เพราะฉะนั้นจงเป็นตัวของตัวเอง คุณกำลังได้เจอกับเขาผ่านการเดินทาง หรือออนไลน์ หรือช่องทางใดที่คุณเจอหรือคุณคุย จงใจเย็นๆ เพราะคนของคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูง แล้วก็มองความเป็นจริงของความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่เร่งรีบรีบร้อนเลย เพราะว่ามันเป็นสัญญาณของความรักระยะไกลที่จะทำให้คุณและเขาเหมือนกับว่า เขาจะทำให้คุณรู้สึกมั่นคง ทั้งคำพูด การกระทำระยะทางแล้วก็ระยะเวลานะคะ พิสูจน์ให้คุณได้รู้ว่าคำว่าครอบครัวหรือว่าความรักที่แท้จริงเป็นอย่างไร สวยงามมากๆเลย ว้าว เฉลิมฉลองความรักความผูกพันของใครบางคนที่จะกำลังเข้ามาหาคุณ คนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณวุฒิวัยวุฒิที่เติบโตมากกว่าคุณอายุมากกว่า หรือว่าเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ บางท่านได้ คู่ชีวิตสามีที่มั่งคั่งร่ำรวย หรือว่าไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวย แต่ว่าเป็นคู่ชีวิตที่สร้างเนื้อสร้างตัวไว้ด้วยกันจริงๆระยะยาวนะคะ คุณจะมีบ้าน คุณจะมีลูก คุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ความรักครั้งนี้เหมือนแรงดึงดูดอันยิ่งใหญ่ที่คุณดึงดูดมา เพราะคุณอยากที่จะเติบโต คุณจะได้เติบโตกับความรักความสัมพันธ์ คุณจะได้มองเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างของตัวเองข้างใน จิตวิญญาณที่คุณและเขาเชื่อมโยงระหว่างกัน ปลดปล่อยอะไรเก่าๆของคุณนะคะ ความรักครั้งนี้สะท้อนในเรื่องของ The Universe นะคะ จักรวาลที่นำพาให้คุณและเขามาพบเจอกัน ทีนี้มาดู Knight of Pentacles ค่ะ แล้วก็ Queen of Cups สวยงามมาก Six of Pentacles คุณกำลังถูก เซอร์ไพรส์ จาก Universe จริงๆ กับความรักครั้งนี้นะคะ เขาวางแผนมาเพื่อคุณ คนที่เป็น Divine Masculine คนที่มีความเป็นผู้นำ คนที่มีไฟมีพลัง เขาจะรู้ว่าเขาจะวางแผนเพื่อที่จะ support ดูแลคุณยังไง เขาจะคิดว่า step ในความสัมพันธ์นั้นจะต้องเป็นอย่างไร เพราะว่า Queen of Wands คุณดึงดูดเสน่ห์ในหัวใจเขามากๆ ด้วยความเซ็กซี่นะถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็อาจจะรู้สึกว่าเธอคนนั้นเซ็กซี่กับคุณมากเหลือเกิน อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นความเป็นผู้นำของเขา ความเป็นผู้ใหญ่ของเขา จะทำให้คุณได้เติบโต จะทำให้คุณมีอิสรภาพทางอารมณ์ ความคิดความรู้สึกทุกอย่างเลย แล้วก็ทำให้คุณเชื่อมั่นในความรักความสัมพันธ์ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ Earth Sign การพิสูจน์ความรักความสัมพันธ์ แล้วก็เชื่อในสัญชาตญาณที่คุณรู้สึกสัมผัสได้ ใครบางคนกำลังออกตามหาคุณ เปิดทางและเปิดใจ คุณจะได้เจอกับใครที่ไม่น่าเชื่อว่าคุณจะได้เจอ สวยงามมากๆ ลึกซึ้งพิเศษบอกไม่ถูกนะคะ คลิปนี้ ขอ Romance Angel สิ่งที่ไพ่อยากจะบอก สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ DX คุณกำลังจะถูกความรักครั้งนี้ปกป้องคุณ Toxic นะคะ จงเป็นตัวของตัวเอง Destiny Spark ว้าว ทุกคนอยากบอกว่า Butterfly ความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาจงเป็นตัวของตัวเอง อะไรก็ตามแต่จงเชื่อมั่นว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณไม่อยากเจ็บไม่อยากเสียใจ และระวังใครที่เข้ามาเป็น toxic ในความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรง่ายๆ เวลาวันเวลายิ่งยาวเท่าไหร่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักแท้ให้กับคุณ และเขาคนนั้นไม่เห็นแก่ตัวกับคุณ เขาจะไม่ต้องการอะไรกับคุณ เขาอยากที่จะให้คุณเป็นตัวของตัวเอง เขาอยากที่ทำให้คุณมีความสุข เพราะฉะนั้นนี่คือ Destiny ด้วย บางท่านในที่นี้ The Return The Reunion ใครบางคนจะกลับมาใน Twin Flame การ spark ของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง เตรียมตัวรับเซอร์ไพรส์บางอย่างของความรักให้ดี เพราะคุณดึงดูดความรักครั้งใหม่เข้ามา วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ